สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกศรีดิษฐ์นะคะ น้ำตกศรีดิษฐ์แห่งนี้มีทั้งความสวยงามและมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอย่างมากเลยล่ะค่ะ ค่ะน้ำตกศรีดิษฐ์นะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแม่นาค่ะอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะสำหรับ การเข้าชมน้ำตกศรีดิษฐ์นะคะ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ผู้ใหญ่ 20 บาท เด็ก 10 บาท แต่ถ้าเป็นต่างชาติผู้ใหญ่ก็ 50 บาท เด็กก็ 10 บาทนะคะ ค่ะระหว่างทางที่เราเดินเข้าไปตัวน้ำตกนะคะสองข้างทางก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า ของกิน ร้านอาหาร แล้วก็พืชผลทางการเกษตรนะคะ ก็จะมีให้นักท่องเที่ยวได้ช้อปปิ้งได้เลือกซื้อหากันค่ะ ก็จะได้เดินแบบเพลินๆนะคะ ไม่เหนื่อยค่ะ เจอแล้วเราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดไปจุดนู้นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ เที่ยวไล่ลงมา ไปตรงข้างบนก่อนแล้วกัน ต้องเดินด้วยความระมัดระวังทีเดียวเชียว หินค่อนข้างลื่น อันตรายค่ะ ไม่น่าจะลงไปยืน ได้ จากข้างบนนั่นนะคะ ไหลมาอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เสร็จหลังจากนั้น น้ำก็จะ ตกลงไปตรงหน้าผา ตรงที่เราเดี๋ยวเราสักครู่เราจะเดินลงไปค่ะ อันนี้มาให้เพื่อนๆชมก่อน ว่าด้านบนนี้เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะไม่เข้าไป ลึกนะคะ ตรงนี้ ด้านหน้าตรงที่เห็นที่ชี้นิ้วไปตรงนี้นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ นะคะ ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นหน้าผาแล้วก็เป็นชั้นน้ำตกอะค่ะมันก็น้ำก็จะตกลงไปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะ เดินไปดูด้านหน้านะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะเดินไปได้ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นทาง อุทยานเขาก็เลยทำรั้วกั้นไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชม ตรงน้ำตกที่เป็นชั้นๆกันนะคะ นี่คือน้ำตกศรีดิษฐ์ค่ะ นี่นะคะเขาก็บอกว่าห้ามเล่นน้ำห้ามลงเล่นน้ำค่ะ อันนี้เป็นมุมอยู่ที่อยู่ด้านบน เดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่าง มีป้ายเตือนไว้ตลอด ค่ะ เมื่อกี้ที่เราเดินมาน้ำก็จะไหลมาจากอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาตกลงตรงนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราจะลงไปมุม เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนั้นกันนะคะ ตอนนี้ชมมุมภาพด้านบนก่อน สวยงามค่ะ
ค่ะขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะว่าน้ำตกศรีดิษฐ์แห่งนี้นะคะ ก็จะ อยู่ในลำน้ำเข็กค่ะ แล้วก็มีแหล่งกำเนิดมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนั่นเองค่ะ แล้วก็ในอดีตนะคะเมื่อราวๆปีพ.ศ. 2510 นะคะ บริเวณน้ำตก แห่งนี้นะคะ ก็จะถูกใช้เป็นที่อยู่อาศัยของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ค่ะ หรือผกคนั่นเองค่ะ จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2524 ผกคจึงถูกปราบปรามลงนะคะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายนายนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีผู้สละชีพที่น้ำตกแห่งนี้ก็คือสิบเอกประพจน์ ศรีดิษฐ์ค่ะ ต่อมาจึงได้มีการตั้งชื่อเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความเสียสละว่าน้ำตกศรีดิษฐ์ค่ะเพื่อนๆ
บ้านเขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ น้ำตกศรีดิษฐ์ค่ะ ถ้าใครมาที่เขาค้อทุ่งแสลงหลวง ก็ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่ามันมีความสวยงามมาก มันเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะคะ เพื่อนๆธรรมชาติเนี่ย เรา เครียดจากการงานเราก็ให้ธรรมชาติบำบัดนะคะ
ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้เพื่อนๆได้ มีข้อมูลในการตัดสินใจที่จะมาเยี่ยมชมน้ำตกศรีดิษฐ์น้ำตกที่สวยงามและมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจค่ะ ค่ะฝากกดติดตามช่อง NidPapai ด้วยนะคะ ค่ะขอให้ทุกคนท่องเที่ยวอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ